เมื่อแก๊งสุดยอดนักซิ่งรถวางแผนปล้นเงินสกปรกที่ถูกซ่อนไว้ในห้องลับของทำเนียบรัฐบาล ซึ่งแผนการปล้นนี้ก็เป็นแผนที่เหนือชั้น และเต็มไปด้วยการหลอกลวงสุดฉลาด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Drive ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดฉากมาที่แก๊งนักซิ่งเดลีในยามค่ำคืน พวกเขามักจะมารวมกลุ่มเพื่อประลองความเร็วบนท้องถนน ซึ่งในคืนนี้นักซิ่งที่ชนะการประลองสุดดุเดือด ก็เป็นนักซิ่งที่ทั้งเร็วที่สุด และเป็นสาวสวยที่เซ็กซี่มากที่สุด เธอมีชื่อว่าทาร่า ซึ่งเธอก็เป็นเจ้าของบริษัทลักลอบขนส่งผิดกฎหมาย ที่มีลูกน้องรับใช้จำนวนมาก แต่คนที่ทาร่าไว้ใจก็มีอยู่แค่2คน คนแรกคือบิกกี้ ช่างซ่อมรถฝีมือดี ผู้ชื่นชอบการพนันเป็นชีวิตจิตใจ ส่วนอีกคนคือไนนา แฟนสาวของบิกกี้ สุดยอดช่างฝีมือ ที่เชี่ยวชาญเรื่องการปลอมแปลง ตัดฉากไปที่วิภา เจ้าหน้าที่ดูแลการเงินของรัฐบาล เธอเป็นเจ้าหน้าที่จอมฉ้อฉล ที่มักข่มขู่รับเงินสินบน จากทั้งเศรษฐีและเจ้าพ่อ ที่ดำเนินธุรกิจอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอมีเงินสกปรกจำนวนมาก โดยเธอได้ซ่อนเงินทั้งหมดไว้ในห้องลับใต้ดินที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีผู้ช่วยคอยดูแลจัดการชื่อว่าฮามิด ในวันหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษของท่านนายก มาขอความช่วยเหลือวิภา ในการสืบสวนคดีปล้นทองคำ 300 กิโล ซึ่งโจรที่ปล้นในครั้งนี้ก็เป็นโจรที่ฉลาดและเก่งมากๆ โดยเขาได้กดสัญญาณเตือนภัย เพื่อล่อให้เจ้าของทองคำมาที่ห้องนิรภัย พร้อมกับตำรวจตัวปลอม ที่หัวหน้าโจรได้วางแผนไว้อย่างชาญฉลาด ทำให้เขาสามารถปล้นทองได้แบบสบายๆ ซึ่งโจรอัจฉริยะคนนี้ก็มีฉายาว่าคิง เนื่องจากในทุกครั้งที่เขาปล้นเสร็จ เขาจะทิ้งไพ่คิงไว้ที่เกิดเหตุ นอกจากนี้ด้านหลังไพ่ที่คิงทิ้งไว้ ก็จะบอกเป้าหมายต่อไปที่จะปล้น โดยในการปล้นครั้งล่าสุด ไพ่ที่คิงทิ้งไว้ ก็ได้บอกว่าเป้าหมายต่อไป คือทำเนียบรัฐบาล ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษจึงได้มาขอความร่วมมือจากวิภา เพื่อตามจับตัวคิงให้ได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่พิเศษคนนี้ก็มีชื่อว่าอีฟาน สำหรับการปล้นทอง 300 กิโลกรัม ความจริงแล้ว นอกจากแก๊งของคิง ก็ยังมีอีกแก๊งที่ต้องการปล้นทอง โดยในที่เกิดเหตุ ถึงแม้ทางตำรวจจะไม่พบเบาะแสอะไรเลยเกี่ยวกับคิง แต่ก็พบเบาะแสของอีกแก๊งที่คาดว่าน่าจะไปที่เกิดเหตุ เพื่อรอดักชิงทองจากคิง ซึ่งเบาะแสที่ว่านี้ก็คือรอยยางรถแบบพิเศษที่ใช้สำหรับรถแข่งเท่านั้น โดยหลังจากที่ตรวจสอบเบาะแสเพิ่มเติม ก็พบว่ามันตรงกับรอยล้อรถของทาร่า ซึ่งทางด้านอีฟานก็มั่นใจว่าอีกไม่นาน ทาร่าจะเคลื่อนไหวเพื่อชิงทองมาจากคิง เขาจึงส่งสุดยอดสายลับฝีมือดี เข้าไปแฝงตัวในแก๊งของทาร่า เพื่อใช้เธอเป็นสะพานไปเจอตัวคิง ในคืนวันหนึ่ง บรรดานักซิ่งเดลีได้มารวมกลุ่มแข่งรถกันเหมือนทุกครั้ง โดยในวันนี้เป็นการแข่งกันของนักซิ่งหน้าใหม่ แต่หลังจากการแข่งจบลง ซามาที่เป็นฝ่ายแพ้ ก็ได้ขับรถเข้าไปดริฟต์รอบตัวทาร่า จนเขากลายเป็นที่สนใจของทุกคน แถมหลังจากนั้น เขาก็ยังเข้าไปขัดขาการหลอกขายของปลอม จนทำให้บิกกี้กับนายนาไม่พอใจ แต่ก่อนที่จะมีเรื่องชกต่อย ทาร่าก็ได้เข้ามาห้ามไว้ จากนั้นเธอก็ถามว่าซามาเป็นใคร ทำไมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ทางด้านซามาจึงได้บอกว่าเขาเป็นนักทดสอบรถแข่ง F1 เขาเลยอยากมาลองแข่งที่นี่ แต่เมื่อทาร่าได้ยินแบบนั้น เธอก็หาทีนให้ซามา โดยการบอกกับทุกคนว่าซามาคิดว่าตัวเองเป็นนักแข่งที่เก่งกว่าทุกคนที่นี่ โดยหลังจากนั้นบิกกี้ก็ได้ท้าแข่งเดิมพันโดยจำนวนเงินที่สูงถึง 50,000 ซึ่งทางด้านซามาก็รับคำท้าทันที แถมเขายังขอเพิ่มเดิมพันเป็น 500,000 แต่รถที่ซามาได้ขับก็ดันเป็นรถคันเล็กน่ารักที่แรงไม่สู้รถของบิกกี้ แต่เขาก็ใช้ทักษะการขับที่สุดยอดไล่ตามบิกกี้ไปได้แบบติดๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ซามาก็ขับไปเจอด่าน ทำให้เขาทั้งถูกตำรวจจับ ทั้งเสียเงินเดิมพัน500,000 แถมยังถูกตำรวจยึดรถไป แต่ซามากลับยังดูชิวๆ ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไร ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูความฉลาดของเขา โดยเขาได้โทรไปหาตำรวจ แล้วก็แกล้งทำเป็นสายข่าว แจ้งข้อมูลลวงไปว่า ทางการกำลังบุกไปตรวจค้นบ้าน ซึ่งตำรวจคนนั้นก็ดันมีทรัพย์สินที่ยึดประชาชนมาเยอะ เขาเลยเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปทิ้ง เปิดโอกาสให้ซามาได้ไปขโมยรถคืนมา พร้อมกับเงินทองจำนวนมาก ซึ่งความฉลาดและใจกล้าของซามา ก็ทำให้ทาร่าสนใจเขาเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกัน ผู้ช่วยของวิภาที่ชื่อว่าฮามิดบังเอิญถูกพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาชน ซึ่งพนักงานคนนั้นก็ดันเป็นเจ้าหน้าที่ไซเบอร์พอดี ฮามิดเลยลองให้เขาแฮ็กอีเมลของทาร่าเพื่อสืบหาข้อมูลต่างๆ แต่ฉากกลับมาที่ซามา เขาได้เข้าไปจีบทาร่าด้วยกลไพ่แต่เธอกลับเล่นกลไพ่ที่เหนือชั้นกว่ากลับคืน จนทำให้ซามาอดไม่ได้ ที่จะถามว่าเธอเรียนมันมาจากไหน ทาร่าเลยเล่าให้ฟังว่าแฟนเก่าของเธอเป็นคนสอน แต่ในตอนนี้เขาได้หายไปจากชีวิตเธอแล้ว ซึ่งการที่ทาร่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง มันก็แสดงให้เห็นว่าซามาเป็นคนที่เธอเปิดใจให้ ทำให้หลังจากนั้นซามาก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในแก๊งและสนิทสนมกับทุกคนมากขึ้นในขณะเดียวกัน หลังจากที่พยายามสืบหาข้อมูลในทุกช่องทางการติดต่อสื่อสาร อีฟานก็ยังไม่เจอเบาะแสข้อมูลอะไร เขาเลยคิดว่าแก๊งของทาร่าน่าจะติดต่อกันด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง อย่างเช่นข้อความสแปมโฆษณาที่ไม่มีใครสนใจกดเข้าไปอ่าน โดยหลังจากที่ตรวจสอบอยู่นาน ในที่สุดพวกเขาก็เจอข้อความเข้ารหัส ซึ่งผลจากการถอดรหัสก็คือข้อความบอกสถานที่ที่คาดว่าเป็นที่ซ่อนทองของคิง ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ส่งกองกำลังพิเศษไปที่นั่นทันที ในขณะเดียวกัน ทางด้านทาราก็ไปถึงสถานที่ในข้อความ ซึ่งในตอนแรกพวกเขาก็ไม่เจออะไรเลย แต่หลังจากนั้นทาราก็เจอทองที่ถูกซ่อนไว้เป็นอย่างดี โดยหลังจากที่ขนทองขึ้นรถเสร็จ พวกเขาก็ซิ่งรถกลับทันที แต่หลังจากนั้นไม่ทันไร พวกเขาก็ขับไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระจายกำลังดักรออย่างแน่นหนา ทางด้านทาร่าและพรรคพวกจึงได้โชว์ skill ขับรถสุดเทพ ซิ่งหนีตำรวจไปได้แบบชิวๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน สุดยอดสายลับของอีฟานก็ซิ่งรถตามไปด้วยความเร็วสูง จนไนนากับบิกกี้ต้องทิ้งรถเพื่อหนีเอาตัวรอดไปก่อน แต่นั่นก็ทำให้ทองของคิงถูกทางตำรวจยึดไปทั้งหมด ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญของสายลับนักซิ่งที่ชื่อว่าอารชุน ตัดฉากไปที่ซามา เขาได้เปิดเผยตัวตนต่อหน้าทาราว่าความจริงแล้วเขาคือคิง แต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีโกรธแค้นอะไร กับการที่ทาร่าทำให้ทองของเขาถูกยึดไป ส่วนทางด้านทาร่า เธอก็บอกกับซามาว่าที่เธอชิงทองมานั้น ก็เพื่อสร้างความประทับใจ และเพื่อทำให้คิงรู้ว่าเธอมีฝีมือ เนื่องจากเธออยากให้คิงมาช่วยปล้น แต่หลังจากที่ซามาได้ฟังแบบนั้น เขาก็สารภาพความจริงอีกครั้ง ว่าเขาไม่ใช่คิง แต่เขาก็เป็นคนปล้นทองพวกนั้นมา หรือก็คือคิงไม่ใช่คนปล้นทอง ซึ่งสาเหตุที่ซามาทำแบบนั้น ก็เพื่อโยนความผิดให้คิง ตำรวจจะได้ไปตามจับคิงแทนเขา แต่ถึงแม้ซามาจะไม่ใช่คิงตัวจริง ฝีมือการปล้นสุดอัจฉริยะของเขา ก็ทำให้ทาร่าสนใจชวนซามามาปล้นแทนคิง โดยความจริงแล้ว เธอไม่ได้พลาดท่าถูกตำรวจยึดทองไป แต่มันเป็นแผนของเธอที่จงใจให้ทองถูกยึดเพราะเธอรู้ดีว่าวิภาจะต้องยักยอกทองพวกนั้นไปเก็บไว้ที่ห้องนิรภัยลับใต้ทำเนียบรัฐบาลทาร่าเลยซ่อนกล้องและเครื่องติดตามไว้ที่ทองเพื่อใช้นำทางไปหาคลังสมบัติของวิภาแต่ถึงแม้จะรู้ทางไปยังห้องลับการลักลอบเข้าไปปล้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะทำเนียบรัฐบาลมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาทั้งด้านกำลังเจ้าหน้าที่และเทคโนโลยีซึ่งที่นั้นก็มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 7,200 ตัวอีกทั้งยังมีระบบตรวจจับและจดจำใบหน้าที่สามารถระบุตัวตนได้ภายในเวลาเพียง1 นาทีแต่ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนซามาก็ยังคิดหาวิธีการปล้นได้โดยแผนของเขาเริ่มจากการให้นายนาไปขอใบอนุญาตเข้าทำเนียบรัฐบาลในฐานะเจ้าหน้าที่แผนกฟื้นฟูโบราณวัตถุจากนั้นก็ใช้ทักษะการปลอมแปลงเอกสารทำบัตรผ่านให้ทุกคนที่เหลือขั้นตอนต่อไปคือการสำรวจเส้นทางซึ่งซามาก็ได้ให้บิกกี้ปลอมเป็นผู้ป่วยใกล้ตายที่มีความปรารถนาสุดท้ายในชีวิตคือการได้เยี่ยมชมทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้เขาเข้าไปสำรวจภายในทำเนียบโดยละเอียดและจากนั้นทาราก็ได้ปลอมตัวไปเป็นเจ้าหน้าที่แผนกบัญชีแล้วแอบเอาเอกสารขออนุญาตให้รถขยะเข้ามาในทำเนียบไปวางบนโต๊ะของหัวหน้าผู้ดูแลจากนั้นเธอก็ใช้ความสาวความสวยทำให้หัวหน้าผู้ดูแลเสียสมาธิในการทำงานจนทำให้เขาไม่ได้ตรวจสอบเอกสารว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเขาเลยอนุญาตให้รถขยะเข้ามาซึ่งซามาก็ขับเข้ามาปล่อยหนูแล้วก็สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์เข้าไปฉีดยาฆ่าเชื้อโรคในทำเนียบแต่ที่พวกเขาฉีดมันเป็นสารเรืองแสงที่ซามาวางแผนไว้ว่าจะใช้ในการบอกเส้นทางในขณะเดียวกันทางด้านอีฟานกับฮามิดก็พอเดาได้ว่าการที่หนูบุกทำเนียบเป็นฝีมือของโจรขโมยทองพวกเขาจึงออกตามล่าตัวโจรจนในที่สุดพวกเขาก็ไปเจอรถขยะซึ่งนั้นก็ทำให้แผนของซามาแตกพวกเขาเลยจะต้องหนีไปให้เร็วที่สุดแต่ทุกคนที่จะเข้าออกทำเนียบในตอนนี้ก็จะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดทำให้ทาร่าที่เข้ามาในทำเนียบโดยการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีถูกตรวจพบว่าบัตรผ่านไม่ถูกต้องแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวไปเพราะพวกเขาคิดว่าระบบ error เนื่องจากในการตรวจบัตรครั้งต่อมาบัตรตรวจผ่านปกติอีกทั้งใบหน้าของทาร่าก็ยังตรงกับข้อมูลเจ้าหน้าที่ในระบบเนื่องจากความจริงแล้วเจ้าหน้าที่ไซเบอร์คนนั้นเป็นคนของทาร่าที่จงใจแฝงตัวเข้ามาอยู่ในทีมสืบสวนแต่หลังจากนั้นไม่นานทางด้านอีฟานก็สามารถจับได้ว่าเจ้าหน้าที่ไซเบอร์เป็นสมาชิกแก๊งโจรแต่สิ่งที่อีฟานยังไม่รู้ก็คือเงินสกปรกของวิภาที่ถูกซ่อนไว้ในห้องลับใต้ดิน ตัดฉากไปที่ทาร่า เธอหัวเสียมากๆ ที่แผนการปล้นแตกก่อนที่จะได้ลงมือ แต่ทางด้านซามาก็ได้เข้าไปปลอบใจ ว่าทุกอย่างมันยังไม่จบ อีกทั้งเขายังรับปากว่าจะปล้นที่นั่นให้สำเร็จให้ได้ ในวันหนึ่ง ทาร่าบังเอิญเข้าไปเห็นรูปธนาคารลอนดอนในแท็บเล็ตของซามา ทางด้านซามาจึงได้เข้ามาบอกว่าที่นั่นเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา ซึ่งเขาก็ได้เล่าแผนการปล้นให้ทาร่าฟัง และมันก็เป็นแผนที่น่าสนใจมากๆ จนทาร่าตกลงว่าจะไปปล้นกับซามาด้วยสำหรับการปล้นทำเนียบรัฐบาล หลังจากที่แผน A แตก การปล้นก็ยากมากขึ้นหลายเท่า เพราะพวกเขาไม่มีแฮกเกอร์คอยช่วย ในการควบคุมระบบรักษาความปลอดภัย อีกทั้งในตอนนี้ อีฟานก็ยังได้สั่งการให้เฝ้าทางเข้าห้องลับไว้อย่างแน่นหนา ส่วนรถขยะที่จะใช้ในการขนเงิน ก็ถูกยึดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ซามาก็ยังฉลาดมากพอที่จะคิดแผน B ออก ซึ่งแผนก็เริ่มจากการปิดระบบกล้องวงจรปิด โดยการปลอมตัวเข้าไปเป็นช่าง และหลังจากที่ทำงานไปได้สักพัก พวกเขาก็พร้อมใจกันหยุดนิ่ง ในอริยาบถท่าทางที่จัดเตรียมมาให้เข้ากับวัสดุอุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาให้เป็นพิเศษ เพื่อทำให้ดูเหมือนว่าภาพกล้องวงจรปิดค้าง ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้น ก็ได้ทำการปิดระบบกล้องเพื่อรีเซ็ต ซึ่งก็จะใช้เวลาในการทำประมาณ 5 นาที พวกเขาจึงต้องปล้นให้เสร็จก่อนที่กล้องจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่เนื่องจากทางเข้าห้องลับมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่จำนวนมาก ซามาจึงได้ส่งข้อความเข้ารหัสลับ เพื่อหลอกให้อีฟานนำกำลังเจ้าหน้าที่ออกไปตามจับ ทำให้พวกเขาเข้าไปขนเงินได้สบายๆ จากนั้นพวกเขาก็ตัดระบบไฟฟ้า เพื่อพรางตัวจากเจ้าหน้าที่ แต่ถึงแม้เส้นทางจะมืด พวกเขาก็สามารถหนีออกมาได้ โดยเส้นทางสารเรืองแสง ที่พวกเขามาฉีดไว้ตอนกำจัดหนู ส่วนวิธีการหนีออกไปจากทำเนียบ ในก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ได้ให้ตัวหลอกนำรถเข้ามาในทำเนียบ ด้วยบัตรอนุญาตปลอม ที่พวกเขาเคยคิดจะใช้ในแผน A ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางฮามิดเสียเวลาไปจับตัวปลอม เปิดโอกาสให้แก๊งโจรซิ่งรถหนีออกไป เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ให้ลูกน้องของทาร่าสามารถขนเงินออกมาได้โดยไม่โดนจับ ส่วนการตามไล่ล่าก็มีแค่รถของสายลับนักซิ่งอารชุน ที่สามารถไล่ตามไปได้ทัน แต่สุดท้ายแล้ว ทาร่าและพรรคพวกก็สามารถซิ่งหนีไปได้แบบหวุดหวิด ซึ่งเมื่อพวกเขาขับไปถึงทางแยก ทางด้านทาร่าก็ได้สั่งให้ขึ้นสะพาน แต่ก็มีแค่ซามาที่ขับขึ้นไป ซึ่งปลายทางมันก็เป็นสะพานที่ยังสร้างไม่เสร็จ โดยความจริงแล้ว ตัวตนที่แท้จริงของทาร่าก็คือคิง ซึ่งเธอก็ไม่พอใจกับการที่ซามาใช้ชื่อของเธอในการปล้น เธอเลยวางแผนชิงทอง เพื่อหลอกให้ซามามาช่วยปล้น แล้วก็ทำให้ซามาถูกจับในฐานะคิง 2 เดือนหลังจากนั้น ทาร่าและพรรคพวกได้ไปที่ธนาคารลอนดอน เพื่อที่จะปล้นเพชรตามแผนที่ซามาเคยพูดไว้ แต่เมื่อไปถึง เธอก็ได้เห็นซามาที่นั่น ในฐานะผู้จัดการตู้นิรภัย โดยในความจริง ซามาคิดแผนปล้นทำเนียบมาก่อนหน้าทาร่าแล้ว เพราะเขาก็รู้ว่าที่นั่นมีเงินสกปรกของวิภาซ่อนอยู่จำนวนมาก ซึ่งเขาก็ได้โทรไปหลอกวิภา เพื่อส่งอีฟานเข้าไปหา ในฐานะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษ แต่ซามาก็พอจะรู้ว่าเขาอาจถูกทาร่าหักหลัง เขาเลยจงใจทำให้ทาร่าเห็นแผนการปล้นธนาคารลอนดอนของเขา เพื่อหลอกให้เธอมาช่วยปล้น ซึ่งเธอก็จำต้องยอมช่วย เพราะมันดีกว่าไม่ได้อะไรเลย การปล้นเป็นการหาเงินที่เสี่ยงมากๆ หรือก็คือมันเป็นวิธีหาเงินที่ไม่ฉลาด ดังนั้นโจรที่มีความฉลาดล้ำระดับอัจฉริยะ ก็คงมีแต่ในหนังในละคร เพราะในชีวิตจริงคนเหล่านั้น ก็คงจะหาเงินด้วยวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบหนังแนววางแผนปล้น ก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ